สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษานะครับพาทุกท่านมาดูโครงการเชิดชูเกียรติพลเมืองมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งจัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติผู้นำนักศึกษานักศึกษาผู้เสียสละและสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยโดยรับเกียรติจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปีชาอธิการบดีเป็นประธานพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ให้เกียรติในการมอบรางวัลในครั้งนี้มีจำนวนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รางวัล ในโอกาสนี้นะครับซึ่งคณะพยาบาลศาสตร์ได้รับ โล่รางวัลนะครับถึงสองรางวัลด้วยกันนั่นคือคณะ จิตอาสายอดเยี่ยมและคณะใจบุญเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับตัวแทนคณะครับ และตอนนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปพูดคุยนะครับกับ น้องนักศึกษานะครับที่ได้รับ รางวัลนะครับเรียกได้ว่าล้นมือเลยนะครับทั้งโล่นะครับแล้วก็ในส่วนของรางวัลตรงนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับน้องนันนะครับน้องนันชุติมาพร ศรีจันลานะครับสวัสดีครับน้องนัน
สวัสดีค่ะ
โอ้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวน้องนันต้องแนะนำตัวกันหน่อยนะครับตอนนี้ เรียนคณะอะไรปีไหนแล้วก็ดำรงตำแหน่งอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชุติมาพรศรีจันลานะคะ ก็ ตอนนี้นะคะก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามนะคะ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
รางวัลที่ได้รับวันนี้มีอะไรบ้าง
ก็มีรางวัลเชิดชูเกียรตินะคะ นายกสโมสรนักศึกษานะคะ รางวัลคณะใจบุญนะคะ แล้วก็รางวัลคณะจิตอาสายอดเยี่ยมค่ะ
โอ้ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับกับการได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ
ก็วันนี้ก็ปลื้มปริ่มมากเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่เราอะเป็นตัวแทนคนหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นมารับรางวัลแทนเพื่อนๆชาวคณะพยาบาลศาสตร์ของเรานะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ
ครับพูดถึงน้องนันนะครับในส่วนของรางวัลแรกที่ถือตอนนี้โอ้ยหนักไหมหนักไหม
ไม่ ไม่หนักค่ะ
ได้ไหมได้ไหมได้นะ
ถือได้ค่ะ <chuckles>
อ่ะรางวัลแรกก็คือตรงนี้ก็คือที่เป็นโล่ที่หยุดได้หน้าส่งนี่ครับอ่าเป็นรางวัลอะไรนะ
ค่ะ เป็นเชิดชูเกียรตินายกสโมสรค่ะ
ก็คือน้องดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษา
ใช่ค่ะ ปีหกสี่ค่ะ
อืม แล้ว ทำไมเป็นยังไงบ้างการทำหน้าที่ด้านการบริหารอ่า กิจกรรมนักศึกษาครับยากไหม
ก็มียากนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็มีทั้งอาจารย์ในคณะนะคะ ที่ช่วย เอ่อ support นะคะ แล้วก็ เอ่อ ช่วยในการ เอ่อ เขาเรียกอะไร สื่อสารงานนะคะช่วยให้เราทำงานเป็นระบบมากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็มีเพื่อนๆในทีมค่ะ ที่ช่วยกันบริหารงานภายในคณะได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นอย่างดีมากเลยค่ะ
ครับปีสามนี่ก็งานเยอะ มากทีเดียวใช่ไหมเรื่องของการเรียนออกชุมชนอะไรต่างๆ แบ่งเวลายังไงบ้างอะ
ใช่ค่ะ ก็ มีเอ่อถ้าเวลาเรียนเราก็เรียนนะคะ ถ้าเวลาเอ่อมีการฝึกเราก็ไปฝึกเวลาทำงานเราก็มีการแบ่งเป็นทีมค่ะ เพราะว่าในทีมเราก็จะมีฝ่ายต่างๆนะคะ ที่ช่วยกัน support ในเรื่องของงาน แล้วก็มีทั้งน้องๆปีสองนะคะ ที่ช่วยทำงานกันค่ะ
อืม
ก็แบ่งงานกับพี่ปีสามใช่ค่ะ
ก็ ก็ถือว่าไม่ใช่รางวัลเราคนเดียวเป็นของเพื่อนๆด้วย
ใช่ค่ะ รางวัลของเพื่อนๆในคณะในทีมทุกอย่างเลยค่ะ
อืม ในทีมนะครับแล้วก็ทำไมถึงอาสามาทำหน้าที่นายกสโมสรครับ
ใช่ เอ่อหนึ่งก็คือเอ่อมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากเลยนะคะที่เราจะมายืนเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ช่วยกันบริหารกิจกรรมภายในคณะของเราค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นการบริหารองค์กรค่ะเป็นสิ่งที่ท้าทายมากสำหรับหนูในการทำเหมือนว่าเราเป็นคนที่บริหารงานจ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกชื่นชอบค่ะใน
อืม
การดำรงตำแหน่งนี้ค่ะ
ครับต่อไปก็จะขึ้นปีสี่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็อยากมอบตำแหน่งให้กับรุ่นน้องต่อไปใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวนี้ก็กำลังมีการเลือกอ่าเริ่มหาเสียงแล้วค่ะแล้วก็จะมีการเลือกตั้งในเร็วๆนี้ค่ะ
อืมอ่ะน้องนันเริ่มหนักแล้วอีกสองรางวัลหน่อยนะครับรางวัลคณะใจบุญยังไงใจบุญยังไงน้องนัน
อ๋ออันนี้เราก็มีการร่วมบริจาคโลหิตนะคะ อันนี้ก็ ทุกคนในคณะค่ะเหมือนว่าเป็นสถิติอีกสถิติหนึ่งเลยนะคะที่เรามีการร่วมบริจาคโลหิตคิดเป็นเฉลี่ยร้อยละหนึ่งร้อยสามนี่แหละค่ะประมาณนี้ใช่ค่ะในของคณะค่ะก็ทะลุเป้าที่เราตั้งไว้ค่ะ
อ๋อก็มีจะมีสถิติใช่ไหมกิจกรรมของอ่า
ใช่ค่ะ
สำนักงานพัฒนานักศึกษาก็จะมีการบริจาคโลหิตเป็นประจำต่อเนื่องอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีนักศึกษาเรานะคะที่เข้าไปร่วมบริจาคโลหิตด้วยค่ะ
อืม โอ้เป็นคณะใจบุญนะครับอีกหนึ่ง
ใช่
โล่แล้วครับอีกหนึ่งถ้วยเป็นอะไร
เป็นจิตอาสายอดเยี่ยมอันนี้ก็จะมีน้องๆเรานะคะที่ช่วยไปร่วมกิจกรรมต่างๆภายในมหาวิทยาลัยที่ได้จัดขึ้นค่ะพี่เพิ่นแล้วก็ในโครงการของสโมเราก็จะมีการออกค่ายนะคะเป็นทุกปีแต่ว่าปีนี้ก็ยังไม่ได้ออกเพราะว่าก็ติดเรื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยค่ะก็ยังไม่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม อืม โอ้ยังไงก็ถือว่าภาคภูมิใจมากนะครับจริงที่ผ่านมานี่เป็นไงเราก็ได้รับรางวัลแบบนี้ไหมรุ่นพี่
ก็มีมีได้บ้างค่ะ <laughs> ใช่ก็มีผลงานเรื่อยๆค่ะ
อืมอืมอืมครับ โอ้เยี่ยมมากนะครับภูมิใจไหมได้ เรียนที่นี่ครับที่มอบน
ภูมิใจค่ะแล้วก็แถมยังมาได้แบบว่ารับรางวัลกิจกรรมแล้วก็ทั้งเพื่อนๆดีสิ่งแวดล้อมดีอย่างเงี้ยค่ะก็มีเรื่องช่วย support ทำให้เรามีกำลังใจอยากเรียนต่อที่นี่แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นนักศึกษาที่นี่ด้วยค่ะ
ครับเรียนแล้วก็ได้ทำกิจกรรมไปด้วย
ใช่ค่ะ
ดีทีเดียวใช่ไหม
ดีค่ะ
ครับก็กิจกรรมมอบรางวัลแบบเชิดชูเกียรติแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะดีไหม
ใช่ค่ะเหมือนเป็นขวัญกำลังใจให้เราค่ะทุกตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นสิ่งตอบแทนเป็นน้ำใจที่รู้สึกดีมากเลยค่ะ
อืม คณบดีมาร่วมยินดีด้วยใช่ไหม
มาด้วยค่ะ
ท่านบอกว่าไง
ท่านก็ยินดีด้วยค่ะสำหรับรางวัลที่เราได้รับแล้วก็ท่านก็ดีใจกับเราด้วยค่ะแล้วก็เพื่อนๆในทีมสโมเราก็แถมยังบอกว่าเดี๋ยวเราก็จะไปเหมือนเชิดชูเกียรติเชิญชวนน้องๆของเราเริ่มมาทำกิจกรรมแบบนี้อีกต่อไปค่ะจะได้รับรางวัลแบบนี้อีก
อืม อืม เฮ้ยแบบนี้ต้องพูดถึงหน่อยขอบคุณหน่อยขอบคุณใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้างที่ทำให้มีรางวัลในวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณทั้งท่านคณบดีนะคะท่านคณะอาจารย์นะคะภายในคณะของเราแล้วก็เพื่อนๆในทีมสโมสรนักศึกษาแล้วก็พี่น้องชาวคณะพยาบาลศาสตร์ทุกชั้นปีนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะจนเราสามารถได้คว้ารางวัลในปีนี้มาได้ตั้งสองรางวัลใหญ่เลยค่ะ
ครับและต้องขอบคุณน้องนันเช่นเดียวกันนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนะครับเป็น เรียกได้ว่าเป็นฟันเฟืองนะครับที่จะนำพานักศึกษานะครับนอกจากคณะพยาบาลศาสตร์แล้วยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับในการทำกิจกรรมแล้วก็เรียนไปด้วยควบคู่ไปด้วย ผลการเรียนเป็นไงปีสาม
<laughs> ก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่ค่ะพี่เพิร์นยังโอเคอยู่ค่ะ
อืม เรียนและเรียนและทำกิจกรรมต้องควบคู่กันไปนะครับขอบคุณน้องนันนะครับชุติมาพร
ใช่ ใช่ค่ะ สีจันลา
ศรีจันลานะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับขอปรบมือให้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับยินดีด้วยกันแล้วกันโอ้รู้สึกว่าน้องนันหนักแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปพักกันกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากยินดีด้วยจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับยังมีอีกหลากหลายคณะนะครับทุกคณะที่ทำกิจกรรมแบบนี้แล้วก็ นำพามหาวิทยาลัยนะครับสู่มหาวิทยาลัยน่าอยู่นะครับแล้วก็เราจะมาเชิดชูเกียรติพลเมืองดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีต่อไปก็แล้วกันขอบคุณน้องนันครับวันนี้ครับยินดีด้วยจ้าสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ที่นี่หมดเวลาไปก่อนครับทุกท่านสวัสดีครับ